เรื่องปากเรื่องท้องเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ เศรษฐกิจและการคลังก็เช่นกัน เศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงที่จะเติบโตช้า เด็กเกิดน้อยลง ผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น จนทำให้วัยแรงงานต้องแบกภาระหลายทางมาก แม้สถานการณ์โควิด -19 จะผ่อนคลาย คนกลับมาบริโภค เอกชนเริ่มกล้าลงทุน การส่งออกก็ค่อยเป็นค่อยไปตามประเทศคู่ค้าที่ฟื้นตัว แต่โรงงานในประเทศก็ปิดตัวไปมาก เกิดปัญหา supply disruption ส่วนการท่องเที่ยวจากต่างชาติก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับ นี่เป็นเพียงสถานการณ์เศรษฐกิจแบบสั้นๆในไทยที่เพิ่งผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด -19 ก็ทำให้พวกเราสั่นคลอนกับความเอาแน่เอานอนไม่ได้ของอนาคต
เศรษฐกิจคือสิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นเองนะครับมีสวัสดิภาพทางชีวิตที่ดีขึ้น มีสวัสดิภาพทางชีวิตที่สมบูรณ์นะครับทุกคนมีอะไรก็ได้กินได้ใช้กันดังนั้นพอพูดถึงคำนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเรื่องของเป้าหมาย และแน่นอนครับว่าเป้าหมายในการที่มีกินดีอยู่ดีเนี่ยมันมีความสอดคล้องเกี่ยวกับทุกปัญหาทางสังคมของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเอง จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราจะบอกว่า เราจะดูอนาคตประเทศไทยอีก 20 ปีข้างหน้าแต่เราไม่สนใจเรื่องการมีกินดีอยู่ดีของประชาชนเราไม่สนใจเรื่องว่าท้องเขาจะหิวแค่ไหนถ้าเขามีทุกข์ทางร่างกายเขาจะได้ดับยังไงถ้าตรงนี้ไม่มีการพูดถึงนะครับแน่นอนว่าประเด็นปัญหาอื่นมันก็จะตามมาแล้วก็ไม่ได้แก้อย่างบริบูรณ์นั่นเองนะครับ
อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจไทยจะโตช้าลงในช่วงระยะ 5 ปี และจะลดลงเหลือร้อยละ 3 เท่านั้นครับ กลุ่มอุตสาหกรรมก็จะเล็กลง แต่กลุ่มบริการจะมีอัตราสูงขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ เราจึงต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆมาตอบโจทย์ แต่กลายเป็นว่าเศรษฐกิจปรับตัวไม่ทันตามเทคโนโลยี ภาคเอกชนอาจไหวตัวทันก่อน แต่ภาครัฐอาจมีระเบียบที่ล่าช้าจนไม่ทันการในส่วนการคลังที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายและดำเนินงานด้านการเงินของรัฐบาล มีรายได้แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ก็ล้วนมาจากภาษีเหล่านี้ทั้งนั้น แต่รายจ่ายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในหมวดของสิ่งแวดล้อมและสังคมสงเคราะห์ กลายเป็นว่ารายจ่ายของภาครัฐสูงกว่ารายได้ 18.3% หากยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป การคลังของภาครัฐจะขาดดุลระยะยาวอย่างแน่นอนครับ
ภาครัฐถ้าเราจะผลักดันเศรษฐกิจให้ไปก้าวข้ามในสิ่งที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันคุณจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทรัพยากรที่เพียงพอในการผลักดันเศรษฐกิจขนาดใหญ่นี้ออกไปดังนั้นแน่นอนพอเราบอกว่าเราจะดันเศรษฐกิจการคลังเลยตามมาติดๆเพื่อจะได้บอกว่าแล้วทรัพยากรที่การคลังมีอยู่เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะผลักดันเศรษฐกิจเหล่านั้นให้เคลื่อนตัวไปได้อย่างที่เราต้องการทุกคนนะครับด้วยภาษีของที่เราจ่ายกันไปนั่นเอง นะครับดังนั้นมันจึงแยกออกจากกันไม่ได้ฉากทัศน์ทั้งสองจึงต้องตามมาด้วยกันนั่นเองนะครับ
นี่เองที่เศรษฐกิจและการคลังยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน แล้วในอนาคตข้างหน้า หน้าตาจะเป็นอย่างไร โครงการประเทศไทยในอนาคต Future Thailand มิติที่ 6 เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลก เกษตรกรรมและการบริการ นำเสนอฉากทัศน์ด้านเศรษฐกิจและการคลังในอีก 20 ปีข้างหน้า เพื่อผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจ และรักษาเสถียรภาพทางการคลังของไทยในอนาคต
โลกของความผันผวน เราจะต่อกรความผันผวนนั้นมันก็ต้องคือการสร้างภาพไว้ก่อน แล้วเราจะได้เดินตามให้ถูกทาง การสร้างโครงการ Future Thailand นี้ไม่ใช่แค่อย่างที่บอกนะครับ แค่วาดภาพอนาคต แต่เป็นการดึงรวบรวมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของทุกคนเข้ามาร่วมกัน เพื่อได้มาพูดคุยถกเถียงกันนะครับว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยอนาคตที่เป็นไปได้มีกี่แบบ และแบบไหนล่ะคือที่พวกเราต้องการกัน ผลแรกก็คือเพื่อจะได้ตอบโจทย์แผนยุทธศาสตร์ชาติให้อยู่บนพื้นฐานของความจริงมากขึ้น อยู่บนพื้นฐานของการพูดคุยของผู้คนมากขึ้นนั่นเองนะครับ และแน่นอนเหตุผลข้อที่ 2 การออกแบบ 20 ปี ถึงแม้จะบอกว่ามันดูเป็นระยะไกล แต่ที่จริงไม่ใช่ มีหลายประเทศนะครับที่ก็มีการวางแผนถึงระดับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเหมือนกัน
กระบวนการมองอนาคตผ่านการสร้างฉากทัศน์จากงานวิจัย ก็พบว่าฉากทัศน์ด้านเศรษฐกิจไทยมีความเป็นไปได้ 4 ฉากทัศน์ ก็ทั้งแง่ดีและก็แง่ร้าย เรามาดูฉากทัศน์แรกกันครับ ฉากทัศน์เศรษฐกิจเทียมเกวียน ภาครัฐล้มเหลว ภาคธุรกิจต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง
เศรษฐกิจที่การแข่งขันไม่เป็นธรรม ต่างคน บางคนก็มีความสามารถในการเอาเปรียบคนอื่นด้วยกลไกของรัฐบาล แน่นอนว่าภาครัฐเองก็ไม่สามารถส่งเสริมเศรษฐกิจกลไกทางด้านเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนออกไปได้ในระดับภาพใหญ่ 1. ภาครัฐไม่สามารถสนับสนุนการแข่งขันอย่างเป็นธรรมได้ และ 2. ภาครัฐไม่สามารถส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจได้
เศรษฐกิจคัดสรร ภาครัฐส่งเสริมให้เกิดการแข่งขัน ธุรกิจเล็กใหญ่ต่างแข่งขัน แย่งชิงทรัพยากร
เป็นเศรษฐกิจที่ปกติเมื่อกี้นะครับ ภาครัฐสามารถส่งเสริมการแข่งขันได้นะครับ ก็คือสามารถผลักดันให้ทุกคนเข้ามาแข่งขันกันได้ในตามระบบกลไกตลาดที่เป็นธรรมมากขึ้น แต่ว่าภาครัฐเองก็ยังไม่สามารถส่งเสริมเศรษฐกิจให้มีการพัฒนาไปได้ ในรูปแบบที่เป็นอย่างยั่งยืนนะครับ
เศรษฐกิจพวกพ้องไม่เปิดกว้างให้เกิดการแข่งขันอย่างเหมาะสม การเติบโตทางเศรษฐกิจแบบไม่ทั่วถึง มีคนเพียงกลุ่มเดียวที่ได้ประโยชน์
กลายเป็นว่าบางคนที่เข้าถึงรัฐได้ใกล้กว่า ก็สามารถ ออกแบบกฎระเบียบที่เอื้อต่อแค่กลุ่มคนใดกลุ่มหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งภาครัฐเองเข้าไปส่งเสริมผลักดันเศรษฐกิจของบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เขาได้เติบโตมากกว่ากลุ่มอื่น โดยกลายเป็นว่าเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่าโตบางคนแต่คนอื่นตายเรียบอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ
เศรษฐกิจคุณภาพ เป็นฉากทัศน์ที่พึงประสงค์ เพราะเรามีทิศทางเศรษฐกิจชัดเจน การเติบโตแบบทั่วถึง
คือภาพเศรษฐกิจที่สมบูรณ์แบบก็คือ ภาครัฐสามารถส่งเสริมการกลไกทางด้านเศรษฐกิจให้กลจักรของการพัฒนาทางด้านการเติบโตของเศรษฐกิจเรามันไปได้นะครับและสามารถเอาผลส่วนเกินนั้นกระจายให้ไปสู่คนอื่นได้อย่างเป็นธรรม
ด้านการคลังเองก็มีฉากทัศน์ด้วยเช่นกันนะครับ การคลังบนปากเหว ความล้มเหลวของภาครัฐที่ไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโต และไม่พัฒนาศักยภาพในการหารายได้
เป็นฉากทัศน์ที่การคลังไทยแล้วก็ยังมีทรัพยากรเพียงพอที่จะไปพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเองรัฐบาลมีเครื่องมือในการกลไกในการเก็บภาษีค่อนข้างจำกัดก็คือเก็บได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
การคลังฐานกว้าง ภาครัฐไม่สามารถหารายได้ที่ดีกว่าในปัจจุบัน แต่รายจ่ายจากการลงทุนมีประสิทธิภาพ ทำให้เศรษฐกิจเติบโต รายได้การคลังเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ
ฐานกว้างนี่ก็หมายถึงว่ากลไกทางด้านภาษีเราสามารถเพิ่มจำนวนผู้จ่ายภาษีได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือกลไกภาษีเนี่ยมันเป็นความเป็นธรรมมากขึ้นตามแนวนอนหมายความว่ายังไงหมายความว่าภาษีเราเนี่ยสามารถจูงใจให้ประชาชนเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งปรับอัตราภาษีบางตัวที่สมควรปรับเพิ่มขึ้นออกมาได้เพื่อให้ยังมีเงินหล่อเลี้ยง อยู่ในระบบการคลังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
การคลังทำมากได้น้อย การลงทุนของภาครัฐยังไม่สามารถผลักดันให้เกิดการลงทุน เศรษฐกิจไม่เติบโตตามที่คาดหวัง
เราสามารถนำเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีเงินมากขึ้นแต่ว่าความสามารถในการจัดเก็บภาษีก็น้อยก็คือประสิทธิภาพการเก็บภาษียังมีช่องรั่วไหลอีกเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าก็เหมือนจะได้เงินมากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ
เศรษฐกิจเติบโต การคลังเข้มแข็ง เป็นฉากทัศน์ที่การคลังไทยมีเสถียรภาพมากที่สุด รายจ่ายด้านการลงทุนของภาครัฐมีประสิทธิภาพ และสามารถพัฒนาศักยภาพในการสร้างรายได้
ทุกคนโตนะครับ รายได้ของทุกคนเพิ่มขึ้นและทุกคนพร้อมที่จะนำรายได้นั้นมาจ่ายภาษีรวมถึงเครื่องมือทางภาษีก็มีช่องรั่วไหลน้อยลง นะครับประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นดังนั้นภาครัฐเองในฉากทัศน์เนี่ยจึงจะมีทรัพยากรที่เพียงพอที่จะสามารถนำไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้
เศรษฐกิจคุณภาพและเศรษฐกิจเติบโต การคลังเข้มแข็ง เป็นฉากทัศน์ที่พึงประสงค์ และอยากให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยครับ กระบวนการมองอนาคตเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ แม้จะเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และมีความเป็นไปได้หลายรูปแบบ แต่หากเรามีภาพอนาคตที่ทุกคนอยากให้เป็นร่วมกัน และยอมรับความเป็นจริง ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับ
เศรษฐกิจเราโตน้อยลงเหลื่อมล้ำมากขึ้นการคลังรายจ่ายมากขึ้นรายได้ลดลงเป็นหนี้อย่างต่อเนื่องและถามว่าฉากทัศน์ที่เราสร้างมาอย่างที่บอกนะครับการวาดอนาคตไม่ใช่แค่การคาดการณ์ว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแค่นั้นแต่มันคือการที่เราทุกคนร่วมกันออกแบบและจินตนาการ